สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับผมนนท์มาแชร์วันนี้จะพามาดูรถสองคันที่มันมีความเหมือนและมันมีความแตกต่างของตัวรถของมันเองรถสองคันนี้เคยอยู่ในช่องผมแล้วนะครับคลิปหนึ่งเคยพูดถึงในรุ่นตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็นเกียร์ออโต้ Full System ระบบแท้จากโชว์รูมนะครับติดตั้งเข้าไปคลิปนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้ล้อแม็กยี่สิบนิ้วและลูกค้าอีกเคสหนึ่งครับที่เพิ่งออกรถไปล่าสุดลูกค้าอยู่ชัยภูมิวันนี้กลับมาติดตั้งอัปเกรดฟังก์ชันฟังก์ชันอะไรเพราะคลิปนั้นมัน full ไปแล้วติดตั้งตัวเรือนไมล์ แอล ซี ดี ติดตั้งตัวพวงมาลัยแท้จากโชว์รูมติดตั้งไฟหน้าแบบนี้ไปแล้วแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันครับคือลูกค้าแปลงหน้านะเกิดความคันก่อนออกรถลูกค้าถามผมไปก่อนแล้วว่าแปลงหน้าเป็นสี่ประตูมันค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ผมก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ค่อยกลับมาแปลงก็ได้ถ้าในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดอุบัติเหตุในกรณีที่แบบต้องการแปลงหน้าลูกค้าโมโหขับรถไปชนหมาปุ๊บเป็นรอยแปลงหน้าเลยเฮ้อแค่นั้นคันคันแก้คันไปจบๆคันนี้ครับมีการแปลงหน้าให้เป็นตัวสี่ประตูยกสูงในรุ่น Ultra ในรุ่น Prime ในรุ่นตัวท็อปๆเลยมีการติดตั้งตัวกระจังหน้าที่เป็นดำเงาพร้อมกับโลโก้มิตซูบิชิที่ฝากระโปรงที่ตัวกระจังหน้าชุดนี้มีการใส่ตัวคิ้วโครเมียมครอบไฟตัดหมอกแล้วก็เป็นไฟตัดหมอกแท้เบิกใหม่ด้วยแล้วก็ใส่เข้าไปเป็นแบบโคมแบบ projector lens มันก็จะให้ความสวยงามลองดูมิติดิโคตร fitment ดีเลยลูกค้าเคสนี้นะครับเป็นโรงงานไม่ได้ชีตสิ่งที่จะบอกคือตัวออปชันเหล่านี้ครับเราเตรียมพร้อมไว้ให้แล้วลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยมาแค่ config มาเลือกว่าอยากได้อะไรเรามีเตรียมพร้อมไว้ให้แล้ว แปลงหน้าอยากแปลงใช่ป่ะเรามีเตรียมไว้ให้แล้วเรามี support ไว้ให้กับลูกค้าทุกๆท่านที่ต้องการอยากออกรถจากมิตซู วี เอ็น ที แล้วตัวอัปเกรดฟังก์ชันเหล่านี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าได้อย่างที่บอกครับตัวฟังก์ชันเหล่านี้เราเตรียมไว้ให้แล้วแปลงหน้าอยากแปลงใช่ป่ะพอแปลงแล้วมันสวยขึ้นแล้วแบบเดิมมันเป็นยังไงนี่มาดูคันนี้คันนี้เคยลงคลิปแล้วเหมือนกันครับคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปแรกเลยที่เราลงเกี่ยวกับการอัพฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์ตกแต่งของตัวตอนเดียวขับเคลื่อนสี่ล้อหรือขับเคลื่อนสองล้อที่เป็นตัว All New Triton เครื่องใหม่ที่มีการอัปเกรดฟังก์ชันคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกๆเลยลูกค้าออกรถจากเราไปนะครับเอามาเปรียบเทียบให้เห็นว่าระหว่างกระจังหน้าที่มันถูกอัปเกรดให้เป็นตัวสี่ประตูเนี่ยมันมีความพรีเมียมดูเท่ขนาดไหนคันนั้นเนี่ยถ้าใส่ล้อแม็กนะให้มีออฟเซ็ตสวยๆมีความกว้างของล้อแม็กแก้มยางสวยๆนะโอ้สวยเลยคันนี้ลงตัวมาแล้วมีการติดตั้งตัวไฟหน้าแล้วก็มีฟังก์ชันหลายๆอย่างเนี่ยที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามาในคันนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมมาเจาะรายละเอียดให้อย่างนี้ครับมีการติดตั้งตัวกระจก มองข้างเป็นสีดำคันนู้นก็เช่นเดียวกันครับเป็นสีโครเมียมคันนี้เป็นสีดำเลือกได้อยากได้แบบไหนเลือกได้นะครับราคาต่างกันนิดหน่อยเรามี support ให้เช่นเดียวกันนะครับมีการติดตั้งตัวฟังก์ชันภายใน เดี๋ยวผม insert ให้มีอะไรบ้างนะครับ มีการยกคอนโซลใหม่หมดเลย เออ ยกคอนโซลใหม่ให้เป็นตัวเดียวกับ Athlete Athlete เป็นยังไง คันนี้เป็นแบบนั้น มีการติดตั้งตัวพวงมาลัยที่ detail คล้ายๆกับ Athlete นี่ Paddle Shift มาแล้วนะครับ ผมมี Paddle Shift ให้มาเจาะรายละเอียดตรงนี้ นี่เดี๋ยวผมมาดู อุ้ยเบาะปรับไฟฟ้าโทษที เบาะ manual ไม่มีแล้วในตอนเดียวนะครับ สามารถติดตั้งได้ลูกค้าเคสนี้เนี่ยยังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะอยากได้ตัวฟังก์ชันที่เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าหรือเปล่านะครับ ก็สามารถมาติดตั้งได้สำหรับใครที่ออกรถไปแล้วก็มาพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ paddle shift บนพวงมาลัยมีมาพร้อมนะครับ มีอัปเกรดมาแล้ว สามารถใส่ได้ติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนที่ลงคลิปไปตอนนั้นน่ะคันนี้เนี่ยยังไม่ได้ติดตั้งตัว paddle shift ยังไม่ได้ติดตั้งเบาะที่เป็นเบาะปรับไฟฟ้า support lumbar ใช้ได้ปกตินะตัวด้านหลังใช้ได้ปกติเลย มีประโยชน์นะเวลาใช้งานไกลๆ มีระบบ ที พี เอ็ม เอส นะครับ ระบบเตือนตรวจจับวัดลมยางใส่เข้ามาแล้วสำหรับคันนี้นะครับ มีตัวระบบปรับสูงต่ำของไฟหน้านะครับ มีสวิตช์ control เรียบร้อย มีการติดตั้งตัวฟังก์ชันอื่นๆ เช่น Hill Descent Control ระบบควบคุมลงทางลาดชัน มีมาให้นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Drive Mode เข้ามามี Paddle Shift ที่สามารถตอบโจทย์กับการใช้งาน เป็นฟังก์ชันที่แบบหลาย ๆ คนที่เล็งหาแล้วก็อยากได้นะครับ คือตัวที่ใส่แก้วน้ำเออ ตรงช่องแอร์นะครับ มีการเดินตะเข็บได้ในรุ่น Athlete ใส่เข้ามาครบถ้วนนะครับ มีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่ใส่เข้ามาเบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนังที่เป็นแบบเซตเดียวกับในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ Athlete นะครับ มีครบนะครับ ใส่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถตอบโจทย์กับลูกค้าหลาย ๆ กลุ่มได้ support lumbar ตัวปรับไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะครับ นี่ เออ นี่ด้านหลังใช้ได้นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งครับของตัวรถคันนี้ที่มีนะ คือตัวระบบฟังก์ชันที่มีกล้องด้านหน้าอ่าอันนี้คือด้านหน้านะ ดูรถด้านหน้านะครับ มีรถคันแดงอยู่ นี่สามารถกดดูกล้องด้านหน้าได้ ส่วนด้านหลังล่ะทำยังไง ด้านหลังก็ใส่เกียร์ถอยไง ใส่เกียร์ถอยก็เป็นด้านหลังเอง auto แล้วปุ๊บเป็น auto เรียบร้อยนะครับ ส่วนมาเป็น P ล่ะ ก็จะไปโผล่ที่ด้านหน้า เวลาเราจอดรถชิดระยะใกล้นะครับ ตัวกล้องเนี่ยโคตรมีประโยชน์เลย บางทีเรามองไม่เห็นเนี่ยรัศมีความสูงประมาณเนี้ยมองไม่เห็นอันนี้ใส่ได้แล้วก็ติดตั้งเพิ่มได้นะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งคือตัวกระจกนะครับ กระจกเดิมทีมันไม่เป็น auto นะครับ ฝั่งคนขับกดปุ๊บผมกดทีเดียว ปั๊บลงไปแบบนี้เลยนะครับ กดขึ้นอีกทีนึง กดปั๊บนี่โอ้โหใส่เข้าไปครบถ้วนนะครับ ที่วางแก้วครบ นี่ดูที่วางแก้วครบนะครับ แล้วก็มีพวก Hill Descent Control มาแล้วนะครับ กดปุ๊บเรือนไมล์ขึ้นเลยทันที สามารถใส่ได้นะครับ เวลาลูกค้าหลาย ๆ ท่านอยากได้ฟังก์ชันเหล่านี้ก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการของแต่ละท่านไปนะครับ มันน่าจะตอบโจทย์ในหลายๆท่านได้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ฟังก์ชันเหล่านี้ออกจากโชว์รูมเลยนะครับ เรามีเตรียมพร้อมไว้ให้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี รวมไปถึงอุปกรณ์ตกแต่ง Accessory เสริมนะครับ ชุดแต่งรอบคันล้อแม็กขอบ ยี่สิบ หรืออุปกรณ์ตกแต่งอื่น ๆ ที่ลูกค้าอยาก config แบบที่อยากได้ อยากได้อะไรแบบในใจมาพูดคุยรายละเอียดได้ มีอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเตรียมพร้อมไว้ให้แล้ว ลูกค้าบางท่านไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนที่จบทุกอย่างเราเตรียมพร้อมไว้ให้แล้ว ออปชันเหล่านี้ครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้าที่ไม่อยากเหมือนใคร อยากได้ออปชันที่โดดเด่นกว่าชาวบ้านเขา อยากได้ออปชันที่น่าจะตอบโจทย์กับการใช้งาน ขับไปเนี่ยเห็นเลยว่าเฮ้ยมันตัวไหนวะเนี่ยมันตัวพิเศษหรือเปล่า มันคือตัวที่ลูกค้า config ได้ มันคือเอกลักษณ์ของตัวท่านเอง แค่นั้นเอง มาพูดคุยรายละเอียดได้ครับ อย่าลืมนะครับ ผมเตรียมพร้อมไว้ให้แล้ว สามารถติดต่อได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์ก Fanpage ไลน์แอดโทรศัพท์ โทรหาผมโดยตรงได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก หก ห้า ห้า หก นะครับ ผมรีวิวเอง ผมขายเองนะ ใครที่ออกรถไปแล้วก็รับติดตั้งแต่ราคามันจะแพงหน่อยแค่นั้นเอง แต่ถ้าใครที่ยังไม่ออกรถนะครับ เรามีเตรียมไว้ให้ เรามีแคมเปญไว้ support ให้ทั้งออปชั่นแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งรอบคันเช่นเดียวกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารดีๆนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่อยู่เป็นประจำคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ